Yeah. Came at 17. Damn.
Give me my money. Give me my money.
Has somebody ever owed you some money?
Give me my money. Hey, check this out though. I gave you 10 a week ago.
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube ของแอมอยู่ตอนนี้นะคะ ฝากลูกค้าเข้าไปกดไลค์กดติดตาม ให้แอมเหมือนเคยนะคะ อย่างที่แอมสัญญาเนาะว่าแอมจะเอารถรีวิวสวยๆนะคะ มาทิ้งไว้ในช่องให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เป็นรถรีวิวที่เรากำลังเตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะคะ อยากจะบอกว่ารถคันนี้นะคะที่อยู่ด้านซ้ายของแอมนี้นะคะ เป็นรถที่เรากำลังจะส่งมอบให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวชุด wide body นะคะ ที่เรียกว่าด้านข้างเนาะจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ สูงขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเราทำการยกให้ลูกค้านะคะ หน้า 2 หลัง 2 นะคะ แล้วก็เปลี่ยนปีกนกให้ลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพามาดูรายละเอียดนะคะ ว่าเราทำการเสริมเพิ่มเติมอะไรให้กับลูกค้าท่านนี้บ้างนะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้เนาะจองผ่านช่องทางของออนไลน์มานะคะ เรียกได้ว่าปลอดภัย 100% ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ทำเรื่องจองผ่านช่องทางของออนไลน์มาไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องการติดตั้งนะคะแอมจะรีวิวการติดตั้งให้ลูกค้าดูเป็นขั้นตอนขั้นตอนนะคะ ว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะ อันนี้ลูกค้าหมดความกังวลไปได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการดีๆให้ลูกค้าหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริการด้านการไฟแนนซ์นะคะเซ็นเอกสารถึงพื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็บริการเรื่องการส่งมอบรถให้ลูกค้าทุกพื้นที่ด้วยเช่นกันนะคะมา เดี๋ยวแอมจะพามาดูรถหล่อๆคันนี้นะคะ มาในรถยนต์ของ Ford รุ่น XL Plus นะคะ เป็นกระบะ 4 ประตูเนาะมีให้ลูกค้าเลือกหลายสีนะคะ แล้วก็มีชุดแต่งสไตล์ต่างๆ ที่เรา ลงไว้ในช่องให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะ แล้วก็ทาง Ford เองเนาะให้เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,200 ซีซี แล้วก็ให้แรงม้าถึง 160 แรงม้ากันด้วยที่ นะคะ เดี๋ยวแอมพามาดูนะคะ ชุดแต่งที่อยู่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวไล่จากโซนด้านบนเนาะ เป็นสกรูปทรงฟิสนะคะ เราทำเป็นสี 3 สีให้ลูกค้านะคะ สีดำคู่ตัวรถเนาะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ แล้วก็เสริมหล่อด้วยม้าอันนี้นะคะ เป็นม้าที่เราใส่เป็นสี บรอนซ์ให้ลูกค้านะคะ รับเข้ากับตัวกระจังหน้า แล้วก็ตัวแคงด้านใต้อย่างลงตัวมากนะคะสำหรับตัว สกรูปที่ใส่เป็นรูปม้า Mustang อันนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงชุด wide body กันชนด้านหน้าอันนี้นะคะ เป็นชุด wide body F150 นั่นเองนะคะ จะมี กระจังหน้า FORD สีบรอนซ์นะคะ ตัดสีดำด้านนะคะ ลงตัวมากหล่อมากแล้วก็เท่มากๆนะคะสำหรับกระจังอันนี้ ลูกค้าก็ยังสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอากระจังสีอะไรนั่นเองนะคะ รวมถึงไฟ LED 3 จุดตรงนี้นะคะ ที่อยู่ตรง เบ้าอันนี้นะคะ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาสีส้มหรือสี นีออนนะคะ ออกสีขาวๆนะคะ หรือจะเอาเป็นแบบไฟเต็มเบ้าก็ได้นะคะ อันนี้อยู่ที่ลูกค้าเลือกเลยนะคะ แอมมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงชายกันชนนะคะ อย่างที่แอมแจ้งเนาะลูกค้าทำเป็นสี two-tone นะคะ สีแข้งด้านใต้ทำเป็นสีบรอนซ์นะคะ อันนี้สวยมากหล่อมากเท่มากๆด้วยนะคะ แล้วก็เสริมด้วยนี่เลยนะคะ ไฟ LED นะคะ อันนี้เป็นไฟตัดหมอกเนาะ ปกติรุ่นของ XL พัด4ประตูนะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกให้ อันนี้เราทำการเสริมเพิ่มเติมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยใส่ไฟ 5 ดวงดีไซน์ใหม่ที่เราเพิ่มเติมให้ลูกค้ามาในชุด wide body นั่นเองนะคะ ลงตัวมากหล่อมากเนาะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะที่แอมอยากจะนำเสนอนะคะ นั่นก็คือตัวชุด ไฟหน้านะคะ อันนี้เป็นไฟหน้า Mustang นะคะ มี slide bar 3 ขีดนะคะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของไฟหน้า Mustang เลยนะคะ แล้วก็รวมถึง ไฟ running daytime นะคะ ปกติรุ่น XL Plus นะคะ จะเป็นไฟหน้า reflector ธรรมดาเนาะ จะไม่มีโครมโปรเจคเตอร์ให้ จะไม่มีไฟ running daytime ให้ อันนี้เราทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รวมถึง วงแหวนนะคะ จะใช้เป็นวงแหวนแบบกลมก็ได้ หรือจะเป็นแบบเหลี่ยมก็ได้นะคะ แล้วก็รวมถึงดวงตาลูกแก้วอันนี้นะคะ มีให้ลูกค้าเลือกทั้งสีแดง สีฟ้า แล้วก็สีน้ำเงินกันเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าก็เลือกได้อย่างที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ชมความหล่อจากด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูในโซนของ ด้านข้างบ้างนะคะ ว่าจะอลังการเท่ากับด้านหน้าหรือไม่นะคะสำหรับชุด wide body เนาะที่ด้านข้างขยายใหญ่ขึ้นนะคะ รวมถึงด้านท้ายกระบะที่ body ใหญ่ขึ้น มิติด้านรถตัวใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวแอมพาไปดูด้านข้างค่ะ ค่ะ จบจากด้านหน้านะคะเดี๋ยวแอมจะพามาดูในโซนของด้านข้างอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ โป่งข้างของ wide body ยังมีให้เหมือนเดิมนะคะ ซุ้มล้อ อันนี้โป่งขึ้นมารับเข้ากับตัวชุด แม็กยางอย่างลงตัวมากนะคะสำหรับแม็กยางอันนี้เนาะเหมือนที่แอมเกริ่นในต้นคลิปนะคะ ว่าเราทำการใส่ ยาง mud terrain นะคะ ขอบ 20 ให้ลูกค้านะคะ ซีรีส์ยางก็คือ 33คูณ 12.5 R20 นั่นเองนะคะ จับคู่มาพร้อมกับตัวแม็กขอบ 20 นะคะ เป็น ออฟเซ็ตลบ 44 นะคะ อันนี้หล่อมากเท่มากนะคะ ถ้าลูกค้าได้เข้ามาดูใกล้ๆจะ บอกว่าสวยงามมากจริงๆนะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนปีกนกให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็รวมถึง ยกให้ลูกค้า 2 นิ้วนะคะ ใส่กันโคลงให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ อันนี้รับประกันได้ว่าสมรรถนะรถก็ยังจะ ดีเท่าเดิมนะคะ สำหรับอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่อยู่ในโซนของด้านข้างเนาะเราทำการใส่สติกเกอร์ลายเล็กๆน้อยๆนะคะเพิ่มให้ลูกค้านะคะเพื่อไม่ให้รถดูรกจนเกินไปนะคะแล้วก็สติกเกอร์ลายนี้เนาะอย่างที่แอมบอกในทุกๆคลิปนะคะว่าเรา ให้ลูกค้านะคะออกแบบเองได้นะคะอยากได้ภาษาอังกฤษเป็นฟอนต์แบบไหนนะคะอยากใส่ชื่อเราไปหรือไม่นะคะเหมือนลูกค้าคุณจักรพันธ์ท่านนี้นะคะใส่ชื่อตัวเองเข้าไปตรงประตูด้านหน้าด้วยนะคะเท่มากเนาะสำหรับตัวหนังสือที่ลูกค้าออกแบบมาให้เราติดตั้งให้นะคะแล้วก็ติดเรนเจอร์จากประตูด้านหลังนะคะถึงประตูหน้าอันนี้หล่อมากด้วยเช่นกันนะคะ เบ้ากันรอยกันสาดนะคะราวหลังคาอันนี้แอมทำการใส่เพิ่มให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับฟิล์มนะคะเราก็มีให้ลูกค้าเลือกด้วยเช่นกันนะคะว่าจะเปอร์เซ็นต์หนาบางเท่าไหร่นะคะหรือจะเอายี่ห้ออะไรนั่นเองนะคะเลือกมาได้เลยเนาะ ราวหลังคาใส่มาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะพามาดูในโซนของด้านหลังบ้างนะคะว่าจะหล่อเท่ากับด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างหรือไม่นะคะกับชุดแต่งแฮมเมอร์ที่อยู่ในโซนของด้านหลังนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะชมชุด wide body จากด้านหน้านะคะรวมมาถึงด้านท้ายเลยละกันนะคะ wide body โป่งท้ายอันนี้เราใส่ให้ลูกค้ายกเซตเลยนะคะแล้วก็รวมถึง roll bar หลังเหล็กอันนี้นะคะที่แอมเกริ่นไว้ต้นคลิปนะคะว่าเราทำการใส่ roll bar ของ Hamer นะคะอันนี้หล่อมากนะคะแล้วก็มีโลโก้ของเขาชัดเจนนะคะเป็นโลโก้ Hamer สีแดงนะคะอันนี้สวยมากนะคะแล้วก็ลายของ roll bar ของเขาก็เป็นเอกลักษณ์ของยี่ห้อเขาเลยด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงไฟ2ป้ายกระบะอันนี้นะคะไฟเบรกดวงที่3นะคะก็ติดมาให้ลูกค้า เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับตัว roll bar หลังเหล็กของ Hamer นะคะจับคู่มากับตัวกันชนท้ายอย่างลงตัวมากนะคะสำหรับ กันชนท้ายอันนี้นะคะเป็นของ Hamer นะคะแล้วก็มีโลโก้ของเขาชัดเจนเช่นเดิมนะคะมีห่วงโอเมก้าสีแดงให้ด้วยนะคะแล้วก็มีไฟส่อง ป้ายทะเบียนนะคะเป็นไฟ LED 2 ป้ายทะเบียนนะคะอันนี้ให้ลูกค้าแล้วนะคะแล้วก็รวมถึงไฟถอยนะคะเป็นไฟ LED เนาะที่ทำใส่ เพิ่มมานะคะในชุดของกันชนท้ายของ Hamer นะคะแล้วก็ยังใส่ไฟถอยให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะจะมาในชุดของ Hamer นะคะอันนี้สวยงามมากนะคะแล้วก็ลงตัวมากๆนะคะรับเข้ากับตัว roll bar ของเขาอย่างลงตัวเลยนะคะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะที่อยากจะนำเสนอนะคะในตอนนี้ถ้าไม่ใส่ไม่ติดไม่หล่อแน่ๆนะคะนั่นก็คือตัวครอบฝาท้ายนะคะอันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นครอบฝาท้ายฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็พื้นของเขาน่าจะใช้เป็นสีดำนะคะเพื่อให้รับเข้ากับตัวชุด สีเดิมของเขานั่นเองนะคะสำหรับรุ่น XL พัด4ประตูนะคะแล้วก็อัปเกรดไฟท้ายใหม่ยกโครมนะคะเปลี่ยนไฟท้ายเดิมๆนะคะเป็นไฟท้ายตัว J นะคะไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกอยู่ในโครมเดียวกันเลยนะคะถอดยกโครมให้ลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็ อยากจะบอกลูกค้านะคะที่อยู่ในโซนของต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกังวลเนาะ หมดปัญหาเรื่องการติดตั้งนะคะ เพราะว่าทุกๆการติดตั้งแอมจะรีวิวให้ลูกค้าดูอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะ อันนี้ลูกค้าหมดความกังวลไปได้เลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกลูกค้าเช่นเคยนะคะ เรามีบริการดีๆ ฟรีๆให้ลูกค้าเช่นเดิมนะคะ บริการด้านการไฟแนนซ์เนาะแล้วก็บริการด้านการส่งมอบรถทุกพื้นที่ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยววันนี้แอมขออนุญาตนะคะ ลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ คลิปหน้ารถสวยแน่นอนนะคะ แล้วก็จะมาในชุดหนักๆแบบนี้เลยนะคะ ชุด วายบอดี้ ที่กำลังสุดฮอตยอดฮิตอยู่ในตอนนี้นะคะ ทักเข้ามา ชอบคลิปไหนนะคะ capture หน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามาในลิงก์ไลน์ของแอมได้เลยนะคะ แอม ยินดีที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็จะแนะนำโปรโมชั่นที่คุ้มที่สุดให้ลูกค้าที่น่ารักของแอมทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ